เรื่องราวเริ่มต้นในปี 2049 เมื่อโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง มนุษย์แทบจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไป ผู้คนที่เหลืออยู่รีบอพยพลงใต้เพื่อเอาชีวิตรอดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ที่หอสังเกตการณ์โดยนักวิทยาศาสตร์สูงวัยที่ป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย เลือกที่จะไม่อพยพ แต่ขออยู่ที่นี่เพียงเฝ้าดูโลกจนวินาทีสุดท้าย หลังจากที่อยู่ลำพัง ก็พบว่าในสถานีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ เด็กเงียบๆชื่อว่าไอริส ซึ่งอยู่ไม่พูดอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าเข้าใจทุกอย่าง เขาจำเป็นต้องดูแลไอริสทั้งที่ตัวเองก็อ่อนแอ และสถานการณ์ภายนอกก็เลวร้ายลงเช่นขณะเดียวกันยานอวกาศ ซึ่งบรรทุกลูกเรือ5คนกำลังเดินทางกลับมายังโลก หลังจากประสบความสำเร็จในเรื่องการตรวจสอบดวงจันทร์ K23 ได้สามารถอยู่อาศัยได้ ลูกเรือไม่รู้เลยว่าโลกกำลังเกิดภัยพิบัติร้ายแรง พยายามติดต่อพวกเขาเพื่อเตือนว่าอย่ากลับมา ระบบการสื่อสารนั้นมีปัญหาเพราะพายุแม่เหล็กในอาร์กติก เนื่องจากเสาสัญญาณหลักในสถานีเสียหาย ตัดสินใจพาไอริสผ่าพายุหิมะไปยังสถานีที่ออกห่างไป ซึ่งมีอุปกรณ์ที่ใช้ติดต่อกับแอเธอร์ได้ การเดินทางเป็นไปด้วยอันตรายลมหนาวที่โหดร้าย พายุหิมะ น้ำแข็งที่บางเฉียบและร่างกายของออสตินก็เริ่มอ่อนแอลงกว่าเกินที่จะทนได้ บนยานแอเธอร์กำลังประสบกับปัญหาสัญญาณขาดหาย พวกเขาพยายามสื่อสารกับโลกแต่ไม่สำเร็จ ลูกเรือ